ก็กลับมาอีกครั้งนะคะในบทที่สองเหมือนเดิม หลังจากที่เราเรียนไปแล้วก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษส่วนเนาะทีนี้ก็จะเป็นการ เปรียบเทียบอ่ะเป็นการเปรียบ เทียบเศษส่วน กับจำนวนคละ จำนวนคละ เรามาดูวิธีกันเลยดีกว่าเนาะ ก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ยากนะคะ อาจจะมีเพิ่มเติม ขึ้นมาจากการเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษส่วนเพียงเล็กน้อยนะคะก็ไปดู ตัวอย่างกันเลยนะ ตัวอย่างแรกอ่ะตัวอย่างแรก ให้เป็น หนึ่งเศษสามส่วนสี่แล้วกัน กับ เศษห้าเศษเก้าส่วนห้านะคะอ่าเป็นจำนวนคละกับเศษส่วนเนาะ วิธีทำ เรารู้แล้วว่าการที่เราจะเปรียบเทียบกันได้มันต้องเป็น ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนโดยการหาคอรนอแต่ทีเนี้ย เศษส่วนที่เราได้มามันเป็นจำนวนคละเมื่อมันเป็นจำนวนคละเราก็ต้องจัดรูปให้มันก่อนอ่ามาจัดรูปจำนวนคละก่อน อ่ะจัดรูปก็เอา ส่วนคูณ ส่วนคูณจำนวนเต็มแล้วบวกกับ ส่วนคูณจำนวนเต็มแล้วบวกกับ ตัวเศษใช่ไหมคะจำได้ไหมอ่ะสี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่บวกสามเป็น เจ็ดอ่ะก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสี่ จำไว้ว่าตัวส่วนคงเดิมนะคะ อ่าได้มาแล้วเป็นเศษส่วนทีนี้ทำไงต่อ อ่ะเราควรจะเขียนไว้เลยเนาะกับอะไร เศษ เก้า เมื่อกี้ อ่ะ เก้าส่วนห้า คุณนำมาเขียนไว้อ่ะเขียนมันตรงกัน อ่าจะได้ดูง่ายๆนะคะทีนี้ได้เศษส่วนออกมาแล้วนะคะ หน้าที่ของเราต่อไปก็คือว่าต้องไปหาคอรนอของตัวส่วนนะคอรนอของของอะไร ของ สี่กับห้านะคะสี่กับห้าตั้งหารเลย อ่ะมาดู มีตัวไหนไหมที่มาหารสี่และห้าได้ลงตัวพร้อมกัน มีไหมคะ อ่าไม่มีถ้าไม่มีก็เอาตัวที่ เขาให้มาเนี่ยไอตัวที่เหลือเนี่ยสองตัวเนี่ย มาคูณกันเลย อ่ะคอรนอ ของ สี่และห้าก็คืออะไร คือสี่คูณห้าเป็น ยี่สิบนั่นเอง เพราะฉะนั้นอีกคอรนอ คอรนอสองตัวเนี้ย ก็คืออะไรคะยี่สิบนะคะ ยี่สิบฮะ เท่ากับ เจ็ดส่วนสี่อ่ะสี่คูณอะไรถึงจะได้ยี่สิบ สี่ ห้าเป็นยี่สิบก็คูณห้าทั้งเศษและส่วน คูณกันออกมาสิ เจ็ดห้าเป็น สามสิบห้าข้างล่างคือ คูณกันได้ยี่สิบ ทีนี้ข้างล่างอ่ะ อ่ะเศษส่วนชุดต่อไปก็คือเก้าส่วนห้านะคะ อืม อ่ะเก้าส่วนห้าเนาะ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบ ห้าคูณอะไรคะห้าสี่ยี่สิบ อืม คูณออกมาเก้าสี่สามสิบหก ห้าสี่ยี่สิบอ่ะได้มาแล้วตัวส่วนเท่ากันแล้ว นี่เห็นไหม สังเกตว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ เรารู้แล้วจากหัวข้อแรกที่เราเรียนมาใช่ไหม ถ้า ตัวส่วนมันเท่าแล้วเราก็บอกได้เลยว่า นั่นคือ สามสิบห้าส่วนยี่สิบมันเป็นไงคะมัน น้อยกว่าสามสิบหกส่วนยี่สิบ เราก็เลยตอบนะคะดังนั้น เอาโจทย์ตั้งต้นมาตอบโจทย์ตั้งต้นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ หนึ่งเศษสามส่วนสี่ เป็นไงน้อยกว่าเศษเก้าส่วนห้า จบหนึ่งข้อ ฮะ จบหนึ่งข้อนะคะไม่ทันกดพอสนะ อ่าแล้วก็ค่อยๆไล่ดู นะคะ อ่ะต่อไปไปดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองจะเอาเป็น เอาเป็น สิบเจ็ดส่วนหกกับ สองเศษสิบสี่ส่วนสี่สิบสองแล้วกันอ่ะมาดู นะคะ ตัวเลขเยอะอย่าเพิ่งตกใจนะคะมันไม่ได้ยาก อย่างที่คิดอ่ะมาดู วิธีทำ นะคะ วิธีทำ เขียนไว้เลยเขียนโจทย์ไว้เลยนะคะ นึกอะไรไม่ออกเขียนโจทย์ค่ะ คอนเซ็ปต์ครูนะ <laughs> มาดู ข้างบนเศษสิบเจ็ดส่วนหกเป็นจำนวนเต็มหรือยัง เป็นหรือยังคะ เป็นแล้วถ้าเป็นแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะไม่ต้องไปจัดรูปใหม่ ต่อไปมาดูอันต่อไปนี้ สองเศษสิบสี่ส่วนสี่สิบสองสังเกตว่ามันเป็นจำนวนคละเมื่อมันเป็นจำนวนคละเราก็ต้องจัดรูปให้มันก่อนนะก็คือเอา เอาอะไรนี่ ส่วนไปคูณจำนวนเต็มแล้วนำไปบวกกับตัวเศษนั่นเองนะคะอ่ะมาดูทีนี้ สี่สิบสองคูณสองได้เท่าไหร่ สี่สิบสองคูณสอง คูณสองเป็นแปดสิบสี่อ่ะ สี่สิบสองคูณสองเป็น แปดสิบสี่อ่ะแปดสิบสี่ออกมาแล้วไปทำอะไรต่อไปบวกกับ อ่ะบวกกับ สิบสี่ใช่ไหมอ่ะมาดูสี่ เก้าเพราะนั้น ทำไมได้เท่าไหร่ได้เป็น เก้าสิบแปด ส่วน ส่วน อ่า ส่วนตัวเดิมก็คือสี่สิบสอง ได้ออกมาแล้วได้เศษส่วนออกมาทั้งคู่แล้ว ต่อไปหน้าที่เราต่อไปก็คือหาคอรนอคอรนอของอะไรคะ คอรนอของ หกและ คอรนอของ หก และ สี่สิบสอง ทีนี้ตั้งหารดูซิ อะไรเอ่ยหารหกและสี่สิบสองลงตัว อ่ะเอาอะไรดีสองได้ไหม สามได้ไหมหรือเอาอะไร อ่ะสำหรับครูคุณนึกถึง แม่หก หกคูณอะไรได้หก หกหนึ่งเป็นหก หกคูณอะไรได้สี่สองท่องแม่หกซี่ได้ หก ห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหก เจ็ดสี่สองอ่ะเหลือหนึ่งกับเจ็ด ไม่มีตัวมาหารและเพราะฉะนั้นคอรนอของหกและสิบสองคืออะไรก็คือ หกคูณหนึ่งคูณเจ็ดใช่ไหมคะซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หกหนึ่งเป็นหกหกเจ็ดสี่สิบสอง ได้ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะคอรนอ่าไม่ต้องเขียนก็ได้มั้งเนาะ เพราะฉะนั้นเราทราบแล้วว่าคอรนอของหกกับสี่สิบสองเนี่ยมันคือ คือเท่าไหร่คะ คือ สี่สิบสองอ่ะ สิบเจ็ดส่วน หก อ่า คอรนอคือสิบสองหกคูณอะไรได้สี่สิบสองคะ หกท่องไปแล้วเมื่อกี้หกเจ็ดสี่สิบสองก็คูณเจ็ดทั้งเศษและส่วน อ่ะ เจ็ด สิบ สิบเจ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่อ่ะตั้งทดอ่ะบางคนยังไม่คล่อง หรือบางคนคล่องแล้ว ทดแบบนี้เลยอ่ะมาดู เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าใส่เก้าทดสี่นะคะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด นะ อ่าส่วนด้วยหกเจ็ดสี่สิบสอง ได้ออกมาแล้ว ต่อไปนะคะ เก้าสิบแปดส่วนสี่สิบสอง สี่สิบสองอะไรสี่สิบสองคูณอะไรได้สี่สิบสอง สี่สิบสอง หนึ่งเป็นสี่สิบสอง นะคะก็คูณหนึ่งทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ออกมาตัวเดิมนะคะ ที่จริงขั้นตอนนี้เราสามารถตัดออกได้เลยนะคะคูณหนึ่ง บางคนถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนเนาะ อ่ะเราได้ออกมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาใหม่แล้วกัน เพื่อให้มันดูเหมือนกันเนาะ อ่า เมื่อตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว เราก็จะบอกได้ว่านั่นคือ นั่นคือ หนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนสี่สิบสอง เก้าสิบแปดส่วนสี่สิบสอง ใส่เครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมาย ใส่เครื่องหมาย มากกว่านะคะ ดังนั้น ดังนั้นเวลาตอบ นะคะ เอาโจทย์มาตอบ ดังนั้น สิบเจ็ดส่วนหก มันมีค่ามากกว่า สอง เศษสิบสี่ส่วนสี่สิบสอง อืม จบไปแล้วหนึ่งข้อ นะคะ อ่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่าง ที่สามกันเลย อ่ะ ตัวอย่างที่สามเอาอะไรดี ตัวอย่างที่สามเอา อ่ะ ห้า เอ้ย สามเศษห้าส่วนหก กับ กับ สามสิบ ส่วนเก้าแล้วกัน อ่า สามสิบส่วนเก้า นะคะ อ่า วิธีทำ วิธีทำ เหมือนเดิม เขียนโจทย์เลยนะ สามเศษห้าส่วนหกกับอะไร สามสิบส่วนเก้านะคะ อ่ะ มาดูเศษส่วนตัวแรก เศษส่วนตัวแรกสังเกตว่ามันเป็นอะไรคะ มันเป็นจำนวนคละใช่ไหม มันเป็นจำนวนคละนะคะ เราก็ต้องจัดรูปมันก่อน นะ จัดรูปง่ายๆ ตัวเศษ เอ้ย ตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็ม คูณกันแล้วไปบวกกับตัวเศษ อ่ะ หก สามเป็น หกคูณสามเป็น สิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็น สิบแปด ห้าเป็น บวกห้าเป็น ยี่สิบสาม ส่วนคงเดิม อ่ะ ต่อไป สามสิบส่วนเก้า สามสิบส่วนเก้าเป็นไง ไม่ได้จัดรูป ก็เขียนไว้เหมือนเดิม ถูกต้องนะคะ อ่ะ ทีนี้ ได้เศษส่วนออกมาแล้ว หน้าที่ของเราต่อไปก็คือไปหาคอรนอ หาคอรนอของตัวส่วนก็คือ หก กับ เก้า นั่นเอง อ่ะ มาดู หก กับ เก้า อะไรหาร หก กับ เก้า ได้ลงตัวพร้อมกัน หาร หาร หก และ เก้า ได้ลงตัวพร้อมกัน อ่ะ คิดถึงแม่ สาม สามคูณอะไรได้หก สาม สองเป็น หก สามคูณอะไรได้เก้า สาม สามเป็นเก้า อ่ะ เหลือสองกับสามไม่มีตัวไหนมาหารสองและสามได้ลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นคอรนอก็คือตัวที่เหลือใช่ไหมคะ เอามาคูณกันก็จะกลายเป็น สองคูณสามคูณสาม ซึ่งมีค่าเป็นเท่าไหร่ สอง สามเป็น หก หก สามเป็น สิบแปด เพราะฉะนั้นคอรนอของ ของหกและเก้าคือสิบแปดนะคือสิบแปดนะ ครูขออนุญาตใช้ปากกาคนละสีเนาะเพื่อจะได้ดูง่ายนะคะ ยี่สิบสามส่วนหก หกคูณอะไรได้สิบแปดหกคูณอะไรคะหก สามเป็นสิบแปดคูณสามทั้งเศษและส่วน เศษคูณเศษค่ะทีนี้ยี่สิบสาม สามได้เท่าไหร่อ่ะไล่คูณเลย ถ้ามันเป็นจำนวน จำนวนอ่ะอ่ะ หลายๆหลักเนี่ยคูณกับหลักเดียวเนี่ยมันจะง่าย นะคะ สาม สามเป็น เก้า สาม สองเป็น หก อ่า ทีนี้ข้างล่าง หก สามเป็นสิบแปด ต่อไปนะคะ สามสิบ ส่วนเก้า เก้า คูณอะไรถึงจะได้สิบแปดคะ เก้า สองเป็นสิบแปดคูณสองทั้งเศษและส่วน อ้าว เศษคูณเศษค่ะสามสิบสองเป็น หกสิบ เก้า สองเป็นสิบแปด เห็นไหม ตัวส่วนเท่ากันแล้วนี่ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ต่อไปแล้วก็ตอบได้ใช่ไหมคะ อ่านั่นคือ นั่นคือ อ่าหกสิบเก้าส่วนสิบแปด อ่าใส่เครื่องหมายอะไร อ่าหกสิบเก้ามันมากกว่าหกสิบ นะคะ ดังนั้น ดังนั้น เศษสามจำนวนเต็มสามใช่ไหม เศษห้าส่วนหกมันมากกว่าสามสิบส่วน เก้า นะจบไป แล้วหนึ่งข้อ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของการ เปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ที่เป็นเศษส่วนธรรมดากับเศษส่วน ที่เป็น จำนวนคละเนาะอ่า นะคะหลักการก็คือต้องจัดรูปมันก่อนจัดรูปแล้วก็ไปหาหัวคอรนอเหมือนเดิม อ่า โอเคสำหรับ หัวข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่หัวข้อหน้าก็คือการเปรียบเทียบ จำนวนคละกับจำนวนคละนะคะโอเคสวัสดีจ้า